ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนำสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้กับญาติของแรงงานที่เสียชีวิตจากตึกที่กำลังก่อสร้างถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวพร้อมกันสามรายค่ะ นายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดหนองคายเป็นตัวแทนนำสิ่งของพระราชทานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ตึกที่กำลังก่อสร้างถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่บ้านเลขที่ หกสิบสี่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายซึ่งเป็นบ้านของนายประเทืองมาตราอายุ หกสิบเจ็ด ปีและนางทองมาตราอายุ หกสิบหก ปีซึ่งเป็นบิดามารดาของนางคำแสนมาตราอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นตาของยายกับนายณัฐดนัยนามบุรีอายุ ยี่สิบหก ปีและนางสาวสมิตรานามบุรีหรือว่าน้องนุ่นอายุ ยี่สิบสาม ปีที่เสียชีวิตจากตึกที่ก่อสร้างถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อในช่วงบ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยมีนายประเทืองมาตราและนางทองมาตราได้รับมอบสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะสำหรับบรรยากาศโดยทั่วไปนะคะก็มีเพื่อนบ้านและก็ญาติพี่น้องค่ะเดินทางมาให้กำลังใจสองตายายรวมไปถึงหน่วยงานภาคส่วนต่างๆนะคะก็ได้นำเงินและสิ่งของมามอบให้ตลอดทั้งวันซึ่งจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่วัดป่าธรรมคุณที่เป็นวัดในหมู่บ้านภูเงินหมู่ สิบเอ็ด ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ค่ะคาดว่าในวันดังกล่าวนะคะก็จะมีเพื่อนบ้านญาติพี่น้องและก็เพื่อนๆของผู้ที่เสียชีวิตโดยเฉพาะน้องนุ่นค่ะมาร่วมส่งดวงวิญญาณเป็นจำนวนมากค่ะ
นายบุ้งมาตราน้องชายของนางคำแสงมาตราหรือว่าน้าของนายรัตนัยและนางสาวสมิตราหรือว่าน้องนุ่นที่เสียชีวิตพร้อมกันนะคะก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะว่าวันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดแผ่นดินไหวตนครอบครัวไปเที่ยวห้างตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวคิดว่าตัวเองเวียนหัวเวียนศีรษะนะคะจนมีเสียงประกาศจึงได้พาครอบครัววิ่งออกจากห้างเมื่อถึงที่พักค่ะก็ได้เห็นข่าวว่ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวมีตึกที่กำลังก่อสร้างถล่มซึ่งตนก็ไม่รู้ว่ามีพี่สาวแล้วก็หลานชายทำงานอยู่ในตึกที่ถล่มค่ะวันต่อมายังได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่จังหวัดนครนายกจนกระทั่งเห็นในโซเชียลจึงรู้ว่ามีญาติของตนที่ตึกถล่มนั้นจึงรีบไปที่จุดที่ตึกถล่มค่ะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้ามาสอบถามตนว่ามีญาติอยู่ในตึกที่ถล่มไหม ตนก็บอกว่ามีญาติอยู่ที่นี่สามคน กู้ภัยก็ให้รอบอกตนว่าเผื่อพบรอประมาณสองชั่วโมง ก็มีคนมาบอกว่าพบแล้วค่ะ ตนดีใจมากค่ะ คิดว่ารอด แต่ว่าเจ้าหน้าที่ให้ดูภาพ พร้อมบอกกับว่าเสียใจด้วยทั้งสามชีวิตนะคะ บอกตนว่าพรุ่งนี้ให้ตนไปรับได้ที่โรงพยาบาลตำรวจ เดินทางเพื่อรับศพกลับ ซึ่งโรงพยาบาลตำรวจก็มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ชี้ภาพผู้เสียชีวิต ตนจำพี่สาวแล้วก็หลานของตัวเองได้ค่ะ ก็ชี้ถูกต้องนะคะ จนกระทั่งรับร่างหลานแล้วก็ พี่สาวนะคะ กลับมายังบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
ค่ะ